อื
นี่ไงเมียเจมส์นี่ไง
มแปลกๆนะดูขอบตาดูเมามาใช่ไหมอันนี้เมามาไหมเอ๊ะแต่ทำไมอันนี้ใสจังเลยอ่ะ โอ้อันนี้คนละคนนะคนละคน
เมียเจมส์อยู่นี่
อันนี้เมาอยู่แล้ว อุ้ยอันนี้อันนี้สองคู่เลย double date double date เอ้ยโอ้โหเฮ้ยคนนี้นะมันดูมีราศีนะคือช่วงเนี้ยภูมิใจนะพีมันดูรวยขึ้น
คนรวยขึ้นได้อีกเหรอ
ใช่ดูรวยขึ้นดูรวยขึ้น
ก็ว่าหน้าตาเหมือนคนรวย
รู้สึก ไม่แล้วทำไมเจเจต้องเรียบร้อยขนาดเนี้ย
ซึ่งปกติเป็นไง
เรียบร้อย นี่ นี่
โอ้คนดี
อย่างนี้ ตลอดตลอดลุกดีนะอันนี้ลุกดีตลอด เห็นไหม มาแบบยิ้มเลยเพราะว่าอะไรพี่มี่เดินมาถ่ายไม่ไหว
ไม่กูว่าอันนี้มาคนเดียวถ้ามากับพี่มี่จะหน้า บึ้งบึ้งหน่อย
ไม่เป็นไรครับพี่หนุ่ม
มึงเล่นกับพี่หนุ่มกูไม่เกี่ยวนะ
เราได้โกมาใหม่ละ ทีมเราจะดีขึ้น
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลนะสิบเอ็ดสิบสองนี่ ผมไม่ไหวเหมือนกัน
รบกวนนิดนึงฮะมันจะมีสิบเอ็ด สิบสองเซเว่นสิบ สิบสองเนี่ยบล็อกด้วยนะรู้จักแต่เซเว่นอีเลฟเว่น
คนนี้ดู คือวิเคราะห์นะวิเคราะห์จากโงเฮงนะ คนนี้น่าจะทำอาหารทำพวกแนวยำๆอร่อยอีกคนนะรู้สึกแบบไฮโซ แล้วรูปลักษณ์การยิ้มเหมาะกับการเป็นพิธีกร คนที่เหมาะกับการเป็นพิธีกรสุดนะอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้นะคนนี้ เฮ้ย คนนี้นะคนนี้ดูดูชอบเหมือนเล่นอะไรกับธงวะ คนนี้นะ หน่วยก้านนะดูตีแบตเก่งรู้สึกไหม
รู้สึกพี่
คือคือ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เขาตีแบตเก่ง
แต่ดูทรงดูทรง
อันนี้แบบก็ดีใจด้วยนะ อันนี้พุ่งกลับไหมพุ่งกลับไหม แหมเรียบร้อยจังเลยนะ อ่ะอันนี้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่